พี่ช่วยหนูด้วยค่ะ
น้องใจเย็นๆนะ ไม่ต้องกลัว พวกพี่สองคนมาช่วยแล้ว
น้องมาทำอะไรแถวนี้คนเดียว มันอันตรายนะ
หนูมาตามหาสร้อยค่ะ สร้อยคอหนูหาย
ใช่สร้อยเส้นนี้ไหมน้อง น้องทำตกตอนนั้น
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ สร้อยเส้นนี้สำคัญกับหนูมากเลย เป็นสร้อยที่แม่ซื้อให้หนูตอนเด็ก
ครั้งหน้าก็เก็บไว้ให้มันดีกว่านี้นะ เข้าใจไหม นี่มันก็ใกล้ค่ำแล้ว เดี๋ยวพวกพี่สองคนไปส่งนะ
ๆ ขอบคุณมากเลยนะคะ แม่คะ เมื่อกี้มีคนไม่ดีจะเข้ามาทำร้ายหนูด้วยค่ะ แต่ว่าโชคดีที่พี่สองคนนี้เข้ามาช่วยหนูไว้ทัน
อะไรนะลูก บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ขอบคุณคุณทั้งสองคนมากเลยนะคะ ที่ช่วยลูกสาวป้าไว้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณป้า น้องเขาเป็นเด็กดี ไม่สมควรต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้
หยง แม่บอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าไปไหนมาไหนคนเดียว มันอันตราย
หนูต้องขอบคุณพี่อีกครั้งนะคะ ที่ช่วยหนูไว้ หนูมีอะไรจะสารภาพกับพี่ด้วยค่ะ ตอนที่หนูไปช่วยพี่ขนของ หนูแอบขโมยขนมปังของพี่มาให้แม่กิน หนูขอโทษนะคะ
พี่ไม่โกรธอะไรน้องหรอก ถึงน้องจะขโมยขนมปังพี่มา แต่น้องก็ให้ดอกไม้พี่นี่ ว่าแต่น้องไม่ได้ไปเรียนหรอ
ตั้งแต่แม่หนูป่วยเดินไม่ได้ หนูก็ตัดสินใจไม่ไปเรียนค่ะ หนูก็เลยมาปลูกดอกไม้เพื่อเอาไว้ขาย จะได้หาเงินมาดูแลแม่
น้องเป็นเด็กดีจังเลยนะ แถมยังเป็นลูกกตัญญูอีก
ลูกสาวป้า น่ารักมากเลยแหละ แต่ป้าก็อดห่วงไม่ได้ เพราะเขาหักโหมตัวเองมากเกินไป
ก็หนูต้องหาเงินมารักษาขาของแม่นี่คะ แต่ว่าเงินมากขนาดนั้น หนูก็ไม่รู้ว่าจะหามันได้ครบเมื่อไหร่ แต่หนูจะพยายามนะคะแม่
น้องอยากให้แม่กลับมาเดินได้อีกครั้งใช่ไหม ภรรยาพี่เป็นหมอ เดี๋ยวเขาจะช่วยรักษาแม่น้องเองนะ
จริงเหรอคะ
จริงสิ
พวกพี่สองคนเห็นความดีและความกตัญญูที่น้องมีต่อแม่ เพราะงั้น พวกพี่จะช่วยรักษาแม่น้องเองนะ
แต่ หนูไม่มีเงินให้หรอกนะคะ
เรื่องเงินน้องไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวพวกพี่สองคนจัดการเอง
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ขอบคุณคุณทั้งสองคนมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณป้า น้องเขาเป็นเด็กดี ก็ต้องได้รับสิ่งดีๆตอบแทนอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ น้องสนใจอยากจะเรียนต่อไหม เดี๋ยวพวกพี่สองคนจะส่งเรียนเอง
มันจะดีเหรอคะ พวกพี่ทั้งช่วยแม่หนู แถมยังจะส่งหนูเรียนอีก หนูว่าไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ แค่นี้หนูก็ไม่รู้จะตอบแทนพวกพี่ยังไงแล้ว
น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถ้าน้องอยากเรียน เดี๋ยวพวกพี่สองคนส่งเรียนเอง พอจบมาค่อยมาฝึกงานกับพี่ก็ได้ ตกลงไหม พี่ไม่ได้หวังให้น้องมาตอบแทนอะไรพี่หรอก ขอแค่น้องเป็นคนดีแบบนี้ต่อไปก็พอ
ขอบคุณพวกพี่มากๆเลยนะคะ หนูขอบคุณจริงๆค่ะ หนูสัญญานะคะ ว่าหนูจะตั้งใจเรียน แล้วก็จะเป็นคนดีของสังคมค่ะ
ป้าขอบคุณคุณทั้งสองคนมากเลยนะคะ
สู้ต่อไปนะน้อง